สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับลองกินดูชาแนล เหมือนเดิมครับ วันนี้มากินข้าวกันพี่น้อง วันนี้ได้ผัดกะเพรา หมูสับไข่ดาวเด้อพี่น้อง จานใหญ่ๆ เลย มีน้ำซุปด้วย มีน้ำซุปด้วยเด้อพี่น้อง ไว้ซด แล้วก็พริกน้ำปลา วันนี้กินอยู่ในสวนใต้ร่มไผ่เด้อพี่น้อง ลมพัดเย็นดี เอาพี่น้องมา มากินข้าวด้วยกันเด้อ น้ำซุปร้อนๆ พี่น้อง น้ำปลา พริกน้ำปลาโรยเลยเนาะพี่น้อง กะเพราหมูสับไข่ดาว พริกน้ำปลาก็จะอย่างเงี้ยพี่น้อง ลุยเลย ลุยเลยพี่น้อง นี่ไข่ดาวแล้วพี่น้อง ไข่ดาว มาลุย เติมพริกน้ำปลา จัดเต็มเลยพี่น้องวันนี้ กะเพราหมูสับไข่ดาว เป็นถาดเลย น้ำซุปพี่น้อง น้ำซุปก็จะมีหมูสับใส่ด้วยเด้อ ไข่ดาวพอดีเลยพี่น้อง ไข่ดาวไม่สุกมาก กำลังพอดีเลยพี่น้อง ใบกะเพราก็ใส่แบบไม่ต้องหั่นเลยพี่น้อง ใส่ทั้งดอกแบบนี้เลย หอมดี อากาศร้อนพี่น้องกลางวัน ดีว่าอยู่ใต้ร่มไม้ ร่มไผ่ เวลาลมโชยก็จะเย็นหน่อยพี่น้อง อ่ะ ลุย ใช้มือเด้อพี่น้อง ไข่ดาว ไข่ดาว โรยพริกน้ำปลาพี่น้อง โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง อร่อย อร่อยด้วยกันเด้อ ลุย พริกก็โขลกพอแตกเด้อพี่น้อง น้ำซุปดีเลยพี่น้อง เขาเรียกเมนูง่ายๆ พี่น้องเนาะ กะเพรา อ่ะ ลุยพี่น้อง ใส่ใบตองรองเด้อพี่น้อง อันนี้เข้ากับบรรยากาศนะพี่น้อง กินในสวนในไร่ ซุปรสเด็ดพี่น้อง ซดเลย โอ้ เด็ดเลยพี่น้อง ใส่ผัดกะเพราไข่ดาว มีน้ำพริกน้ำปลา แล้วก็น้ำซุป ซดด้วยเด้อพี่น้อง กินในสวน ใต้ร่มไผ่เหมือนเดิมพี่น้อง เวลาว่างๆ ก็จะมาทำคลิปกิน ให้พี่น้องได้รับชม ช่วงหลังก็บางทีก็มีงานนะพี่น้อง ไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปต่อเนื่อง แต่ก็ยังคอยติดตามเพื่อนๆ อยู่ ถ้ามีเวลาเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบคุณไว้ใน ณ ที่นี้ด้วยที่พี่น้องทุกคนที่เขาให้การติดตามรับชม แล้วก็ยังคอมเมนต์แนะนำกันเนาะพี่น้อง บางอย่างทำให้ได้ก็จะพยายามเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ผัดกะเพราอร่อยมากพี่น้อง ง่ายๆ แต่ก็มันเป็นอาหารน่าจะระดับต้นๆ เนาะ อาหารประจำที่ว่าน่าจะสั่งง่ายที่สุด แต่วันนี้ทำเอง อร่อยเด็ดเลยพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ฝากพี่น้องคอยติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ